สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะคะ นี่เราก็เดินกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราทำการเดินแห่ รอบหมู่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการเดินกลับบ้านนั่นเอง วันนี้จะมีโชว์ไหมคะคุณพ่อหรือว่าไม่มียังไงเอ่ย เนี่ย จะมีไหมคะคุณพ่อ
เต้นโชว์นิดหน่อยนะงั้น
ลงโลกันไอเลยคนนี้ยายจะก็ต้องตีนเฮียตัวนาวเอ้ยก็ตีลงโลกันไอเลย
เดี๋ยวคุณพ่อบอกว่าจะโชว์เต้นนิดนึงนะ โชว์เต้นสักนิด
นี่โกมันตัวของมึง
โอ้ยก็มาให้ลอยคือวง
เดี๋ยวเราจะโชว์เต้นพี่เป๊ปซี่นั่นเอง เข้ากล้องเปล่านี่วันนี้เราก็มาในธีมของฝาแฝดนะคะ ใส่เสื้อเหมือนกัน นี่นะคะเสื้อพลายเป๊ปซี่นะคะก็สามารถติดต่อสอบถามกับ ครอบครัวเราได้นะคะ สามารถโทร ติดต่อสอบถามทาง ID Line ได้นะคะสำหรับใครที่อยากได้เสื้อพลายเป๊ปซี่นะคะนี่ มีทั้งหมดกี่ลายคะ
สาม
น่าจะมีทั้งหมด3ลายนะ เรามาในธีมฝาแฝดนะคะ
พี่ดอกเพีย
อ้าว
รับเอาน้ำให้พ่อรับให้พ่อรับให้
เป๊ปซี่สรรหาของกินแล้วจ้า สรรหาของกินแล้วจ้า ได้เป็น ต้นกล้วยมากินนะได้ต้นกล้วยมา ทั้งต้นเลย สุดจัด ก็สุดจริงนะคะพี่เป๊ปซี่ของเราได้มาทั้งต้นเลย นี่นะ นี่นะ
ญาติมันเนาะมันก็ห้อง
เยอะเงินเนี่ยถนัดมาก
เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะเดินมาเหนื่อยๆก็ต้อง เพิ่มเติมด้วยของหวาน <laughs> ต้องเพิ่มพลังด้วยของหวานนะคะ นี่มายืนรวมกันค่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างหน้ากัน นี่ก็เป็นการถ่ายรูปของ นางรำนะคะถ่ายรูป
ว่าเป็นยังดอก อ้าว
พี่เป๊ปซี่ของเราก็เหน็บ ต้นกล้วยไว้อย่างเดียวนะคะก็คือห่วงกินค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศ หลังจากที่เดินแห่เสร็จนะคะ ก็มารวม กินอ้อยกันตรงนี้นะคะ รวมหมดเลยมายืนกินอ้อย จากนั้นก็ค่อยเดินกลับบ้านนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันว่า พี่เป๊ปซี่ของเราจะเต้นโชว์หรือไม่อันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าจะได้เต้นโชว์หรือเปล่า คุณพ่อก็อยู่ข้างๆพี่เป๊ปซี่นะคะ ก็เสื้อเด่นมาก จะเห็นเสื้อคุณพ่อได้ชัดมากนะคะ คนเยอะนะคะคนเยอะ ตรงนี้ก็เป็นนางรำนะคะ นี่ ยืนรอกลับบ้าน <laughs> ยืนรอกลับบ้านนะคะตอนนี้ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ เราช้าง <laughs> ให้ช้างได้พักนะคะพักเบรก ได้กินก่อนเพราะว่าเราเดินมารอบหมู่บ้าน
ใช่เราเหนื่อย
ใช่หนูได้เดินขาลากเลย <laughs> ถึงกับต้องเดินขาลากเลยนะ เพราะว่าจริงๆก็ปวดขาอยู่แล้วแล้วก็มาเดินอีกก็ขาลากเลย
หน้ากองยาวเจ้าเต็ม
ท่านหมื่น <laughs> ท่านหมื่นกับใคร
ยังไม่มีคู่หรอก
<laughs> คุณว่าพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าอะไรนะคะ
เดี๋ยวไปถึงบ้านรู้
ยังไม่มีคู่ครับ คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวไปถึงบ้านหรือคุณพ่อชอบทำร้ายร่างกายแล้วเนี่ย
เก็บ เห็นไหม
เมื่อกี้คุณพ่อตีทีนี้กล้องสั่นเลยนะ
ยืนเลยครับ
<laughs> คุณพ่อตีทีนี้กล้องสั่นเลย
แล้วกล้องมือปืนไม่ได้เหรอ
ว่าอย่ามันจะนี่มันจะหมุน <laughs> มันจะหมุนเป็น365 360 องศาเลยได เดี๋ยวหนูก็จะโชว์ให้ดูว่ามันหมุนยังไง <laughs> FC ก็อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะคะหนูก็อาจจะหมุน
ไหน ได้ไม้กันสั่นนะครับ
นี่นะนี่
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยอย่าให้หมุนอย่างนั้นสิ
ก็คือมันหมุนเลย
ปล่อยสิ
มันหมุน <laughs> พ่อเดี๋ยว FC เวียนหัว
มาปาเช่มาเร็ว
เมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ ที่หมุนกล้องเพราะว่าเป็นการ test กับ <laughs> เป็นการ test การแสดง ว่าหมุนยังไง
อาจี้หู
ปาเช่ปาเช่
4 5
อะไรของคุณพ่อเนี่ยยืนบังกล้องอ่ะ
9
พอได้หรอเปล่า ไอ้ปนี้เอาหลานขึ้นนั่งมาถ่ายรูปให้เขาได้นั่น โอ้ย เงินก็เอาให้ปากสร้างแล้วแหม เอาให้แล้วคือนางถ่ายรูป
รับไม่ลุย รับมาเลย
เอาเงินแล้วป้อนจะปากสร้างปากสร้างก็เอาดีดีดูให้ เอาหลานน้อยถ่ายรูปจะบาทนี้ เขียนเขียนเขียนเอ้ยเขียนเขียน
ลองร้องไห้แล้วนะคะ
เขียน
ลูกผู้ใดนั่นเอาลงมาไหม
เว้ย พออยากได้รูปอีนอนมานางเลย
ว่าไหว
ยันเดีย หายันเดีย
นี่นะคะกลับบ้านแล้วนะคะ
อันยังสิให้ตัวนั้น
นี่นะคะก็เดินทางกลับบ้านแล้ว ก็ดูท่าเหมือนว่าจะไม่ได้เต้นนะ <laughs>
กองยาวเก็บแล้ว
ใช่ เพราะว่ากองยาวเก็บแล้วก็เลยไม่ได้เต้น
ไปเราไปดู
เดี๋ยวเราไปดู
เก็บของอะไรขึ้นรถเนาะ
โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บของขึ้นรถกันดีกว่า
ไหนน้องนานาอยู่ไหน
นี่นะคะ ก็เดินทางมาถึงรถเรียบร้อยแล้ว ก็เก็บของ ใส่ ลังนะคะ พี่ซี่ของเราก็ร่างเปลือยแล้วตอนนี้ <laughs> ร่างเปลือยแล้ว
โทรศัพท์
คุณพ่อได้อะไรคะ หนุ่มลายพราง <laughs> พี่หมื่นนะครับ
เราจะขึ้นรถกันแล้วใช่ไหม
ท่านหมื่น แล้วสรุปเรื่องเต้นนี้จะไม่ได้เต้นใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่ได้เต้นเลยครับไม่มีโอกาสเลยครับ
ใช่
ก็งานนี้ก็ขอบคุณคุณโคคามากๆนะครับ ที่ส่งงานมาให้เราเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอให้ท่านพบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะครับคุณโคคาก็คอยช่วยเหลือครอบครัวเรามาโดยตลอด ตั้งแต่มาจนถึงปัจจุบัน
ใช่ จนถึงปัจจุบันนี้
ท่านก็เขียนข้อความมาก็ ทักไลน์มาก็บ่อยครับ คำที่ท่านทักบ่อยที่สุดก็คือ รักคิดถึงห่วงใย
ใช่ <laughs>
ซาบซึ้งมากครับขอบคุณมากๆนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะเอาพี่เป๊ปซี่ขึ้นรถนะครับ
เฮ้ยน้อง <laughs> น้องอนนา ทำไมกวนอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวมา เดี๋ยว
เนี่ยเก็บของ เตรียมตัวขึ้นรถ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับครอบครัวเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย